สวัสดีค่ะเพื่อนๆช่อง Kabtan Channel นะคะ วันนี้เราจะมากินตำทะเลปลาร้าแซ่บนัว กุ้งปลาหมึกจุกๆ มาจ้าทุกคน สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ กับช่อง Kabtan Channel นี่ตากล้องมา คึดอยากทุกคน ไม่รีรอและไม่รอรี ว้าย ส้มตำ ชิมน้ำ จี๊ดจ๊าด มันต้องอย่างนี้แหละทุกคน เผ็ด ได้อยู่ทุกคน แซ่บนัว ให้เยอะนะ โคกนี้60 ป๊าด เผ็ด รสชาติจะออกไปทางหวานๆนะ เขาตำ
ไข่เนี่ย
เราก็ชอบกินตำแบบเปรี้ยวๆใช่ละ เดี๋ยวเราค่อยไปใส่มะนาวทีหลังทุกคน แต่ก็ได้อยู่ อร่อย ปลาหมึก แซ่บหลาย นี่กับไข่ต้ม มีไข่ต้มอยู่ทุกคน ใครดูเวลาไหนอยากก็ ซื้อมาตำได้ทุกคน หรือไม่ก็ออกไปซื้อมากินเลย บอกเขาว่าแบบเผ็ดกลางก็เผ็ดจัดเนี่ย ส้มตำกินยามไหนก็แซ่บยามนั้นทุกคน
นักตีเลิกแล้วเนี่ย
เจ้าประจำที่เรากินแต่ก่อนที่ว่าตำกุ้งสดนะเลิกไปแล้วได้ทุกคน กลับบ้านไปแล้ว โคตรเยอะอะทุกคนเนี่ย เยอะมาก โอ้ย ล้นถาด ถ้าออกเปรี้ยวหน่อยเนี่ยอร่อยทุกคน เดี๋ยวเราค่อยเติมมะนาวทีหลัง แต่ว่ามันหวาน
มะนาวก็ใช่
เดี๋ยวให้กินเสร็จก่อน โอ้ ปลาหมึก หมึกเขาก็ลวกแล้ว กุ้งก็ลวกแล้ว อร่อย แซ่บๆ นัวๆ กันเด้อทุกคน โอ้ เผ็ด ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ กดไลค์กดแชร์ให้เราเยอะๆ นะทุกคน กินอะไรก็จะมาถ่ายให้ดูตลอดเลย ของแซ่บของนัว พรุ่งนี้นะคน ตำแจ่ว ตำแจ่ว น้ำพริก ผักลวก ปลาทอด ไข่ต้ม เมนูเดิม แต่ว่าอร่อยมาก
แต่ตอนนี้
โอ้ ทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปกินก่อนแล้วนะคะ ขอให้แซ่บนัวไปกับเรานะจ๊ะ สวัสดีจ้ะ ไปเด้อทุกคน แซ่บๆ นัวๆ อร่อยอร่อยไปกับเรา ขอบคุณที่เข้ามาติดตามและรับชมนะคะ ตากล้องแม่ของเรา